ก่อนที่จะมาบวชหนึ่งปี อาตมาคิดฝักใฝ่ในเรื่องอย่างเนี้ย มีเงินนะมีอาตมานี่ไม่ค่อยอาภัพเพราะว่า ทำงานหาง่าย อยู่เมืองไทยนี่อยู่ไหนก็มีคนอยากจะให้ไปทำงานบริษัทใหญ่ๆอยู่เมืองนอกเนี่ยเขียนหนังสือติดต่อทางแมกกาซีนสามารถสมัครงานได้ ก็มีความคิดอยากจะช่วยบ้านช่วยเมืองตนเอง อาตมาเคยเลิกเป็นลูกจ้างเขาพักหนึ่ง มาซื้อรถแทรกเตอร์ รถตัก รถสิบล้อรถดำเป็นผู้รับเหมา เข้าใจว่าถ้ามีเวลา ว่างเราก็จะได้ช่วยสังคมสร้างวัดสร้างวาด้วย ปรากฏว่า อยู่กับสังคมไม่ได้ เพราะว่าใจ มันอยู่กับเขาไม่ได้ อาตมารู้จักว่า โกงบ้านโกงเมืองเป็นอย่างไร ในช่วงเป็นผู้รับเหมา รับเหมาสมัยนั้นเงินผันออกมาใหม่ๆไปรับเหมาเงินเต็มกระเป๋า ไม่ขาด เจ็ดแปดหมื่นอย่างน้อยเป็นแสนแสน แต่ไม่เคยสบายใจ เวลาไปรับโครงการใดเจ็ดแสนแปดแสนอย่างเงินผันอย่างขุดสระอย่าง ถมลูกลัง นายอำเภอเอาไป ปลัดขอไปผู้ใหญ่บ้านกำนันสิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนักๆเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เราเองเขาก็สอนวิธีโกง คุณถ้าเขาให้ใส่ห้าร้อยคิวคุณก็ใส่เพียงสองร้อยห้าสิบคิว นี่คือความเสื่อมของบ้านของเมืองอาตมาก็เลยคิดว่า เราทำไม่ได้ เราทำดีมาตลอด ให้เราตายดีกว่าที่จะให้เราทำชั่ว ทำลายคุณงามความดีของเรา เราไม่ได้เกิดมาเพื่อจะรวยอย่างนี้ ปรากฏว่า ไม่ครบปีอาตมาขายเลหลังขาดทุนย่อยยับ ไม่ปรารถนาจะอยู่ในวงการอันนี้คิดว่าถ้าอย่างนี้เราไปทำงานเงินเดือนสามหมื่น สี่หมื่นดีกว่าก็กลับไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็มาซื้อที่ดินแปลงที่เราอยู่เดี๋ยวนี้ โยมอาจจะอยากรู้ว่าที่ดินเดี๋ยวนี้มีกี่ไร่ นิเพทพระรามในครั้งแรกมีที่ดินตรงเนี้ย ยี่สิบไร่ มาถามพ่อใหญ่เป้ในนาติดกัน ถามซื้อ อยากจะสร้างเป็นวัดอยากจะมีวัดในอุดมคติ แกก็ใจดีโอ้ยขันมึงสิเฮ็ดวัดกูสิให้ซื่อๆ ช่วงนั้นยังเป็นฮิปปี้ผมยาวๆนะยังไม่ได้บวช ผมสิเอาไปหยังพอไง ลูกกับบ่มีเมียกับบ่มีคันสิเฮ็ดวัดสิให้ซื่อๆอาตมาก็เอารถรับแกมาเลยตรงนี้ไม่มีทางมาจอดก็บุกป่าฝ่าดงเหมือนมันมากนะ มาวัดดูแค่นี้เป็นวุ้ยหลายขนาด มาแล้วนิดเดียว แต่ก่อนมันเป็นป่า แล้วก็ได้ยี่สิบไร่ ซื้อขยายตรงนี้ต่อไปอีกยี่สิบไร่เป็นสี่สิบ หลังจากนั้นก็ เริ่มสร้างวัดเอาหลวงพ่อซึ่งเป็นพ่อบังเกิดเกล้าที่อยู่วัดหนองป่าพงมาอยู่ใต้ต้นบก พอเริ่มสร้างวัดนี่อาตมาไปอยู่แอฟริกา กลับมาซื้อลวดน้ำมาจ้างคนตัดรั้วล้อม มาทำศาลานี่ทำอะไรต่อมาก็มาเอาไฟฟ้าเข้าหมดไปห้าหมื่นกว่า อาตมานี่ไม่ไม่ถนัดในการแผ่ไม่เคยรีไร แต่ทำคนเดียวนั้นคิดว่าถ้าบุญมีวาสนามีเนี่ยมันคงจะเป็นวัดชาวบ้านเขาก็หัวเราะ ผีป่าเขาว่า มันสิเป็นวัดเป็นว่าอย่างมันสิเป็นเถียงหน้าให้เขาหัน อาตมาก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างที่เขาพูด เพราะถ้าเกิดว่าหลวงพ่อท่านหมดบุญไปก็ไม่มีพระพระนี่หายาก พระคนนี่หายากซื้อเอาด้วยเงินไม่ได้ พระพุทธรูปองค์ละหมื่นละแสนไปซื้อได้พระคนคนนี่ซื้อบ่ได้ซื้อแล้วก็หนีเป็น คิดว่าเอ๊ะถ้ามีวัดแล้วก็มีพระแต่พระไม่มีทำอย่างไร อาตมาไปอยู่ต่างประเทศคิดแต่เรื่องเดียวเอาพระไตรปิฎกใส่เครื่องบินไปนอนอ่าน วันหนึ่งมันอยากบวช ดึกมากเลยอากาศหนาวในทะเลทราย ช่วงนั้นรับผิดชอบมากเป็น supervisor เงินเดือนก็สามหมื่นกว่าบาทแล้ว